พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตามพูดผิดเนี่ยโยมบางคนบางท่านก็ออกมาปกป้องแบบจริงจังนะจริงจังขนาดไหนไม่เรียกพระรูปนั้นๆว่าเป็นพระเลยโยมเรียกว่าไอ้เลยนะแทนที่จะเรียกว่าพระกอนะเรียกว่าไอ้กอทำไมอ่ะก็ไอ้กอพูดธรรมะผิดไงฉันจะมาปกป้องพระศาสนาฉันไม่เรียกพระกอละเพราะว่าฉันเป็นคนปกป้องศาสนาก็เลยเรียกไอ้กอไปซะเลยทำไมไอ้กอมันจะได้ไม่ต้องเป็นพระไงแล้วอย่างเงี้ยชื่อว่าปกป้องศาสนาไหมทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศธรรมเทศนาด้วยมหากรุณาแก่สัตว์ทั้งหลายพระองค์ตั้งความปรารถนาในสมัยที่พระองค์ได้รับการพยากรณ์นับย้อนจากนี้ไปสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปในครั้งที่เป็นดาบสนามว่าสุเมธะพระองค์บำเพ็ญบารมีนับแต่ได้รับการพยากรณ์มาสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปทั้งหมดทั้งสิ้นที่พระองค์บำเพ็ญมาเนื่องด้วยมหากรุณาเวลาที่มหากรุณาเกิดขึ้นโยมมหากรุณานั้นจะมีสัตว์ที่เป็นผู้ที่ถึงทุกข์เป็นอารมณ์ถ้าเกิดว่าพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดอุบาสกอุบาสิกาท่านหนึ่งท่านใดพูดผิดในฐานะที่ผู้มีการศึกษารู้เกี่ยวกับข้ออาจข้อธรรมต้องตั้งกรุณาในบุคคลนั้นไม่ใช่ไปด่าเขานะถ้าขับเคลื่อนด้วยพรุสวาจาเนี่ยดูท่าจะไม่ใช่รักษาแล้วเพราะตนเองยังไม่รักษาใจของตนเองได้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการรักษาพระศาสนาเล่าฉะนั้นญาติโยมอุบาสิกาบางคนบางท่านก็ระมัดระวังคำพูดคำจาบ้างเพราะอะไรเพราะไปเรียกว่าพระว่าไอ้เนี่ยมันเกิดจากผรุสวาจาจิตตชรูปที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากจิตที่เป็นกุศลมันจะเกิดโทษกับตนเอง